มีเพลงของพวกเราครับ เพลงของวงมีนแล้วก็มีหลาย ๆ เพลงที่แบบว่าอยากจะมาให้กำลังใจทีมนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะครับ
ค่ะอ่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตในวันนี้ค่ะ
ครับผม ก็ดีใจครับตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจริง ๆ เราเป็นแฟนกีฬาอยู่แล้วเราก็แบบว่าคอยเชียร์แบบทีมชาติไทยเวลามีไปสู้ศึกซีเกมไปสู้ศึกเอเชียนเกมหรือว่าเอ่อไปแข่งโอลิมปิกอะไรเงี้ยเราก็ติดตามตลอดนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับพวกเรามีนก็มาให้กำลังใจอ่าทีมชาติครับ
ขอพูดถึงให้กำลังใจนักกีฬานิดนึงค่ะ
ได้เลยครับก็เอ่อถึงนักกีฬาทีมชาติทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนแบบว่าแข็งแรงแล้วก็มีสมาธิในการแข่งขันมากๆแล้วก็ขอให้คว้าเหรียญทองกันมาเยอะๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆการแข่งขันเลยนะครับ
ค่ะเชิญชวนแฟนๆนิดนึงค่ะที่อยู่ทางบ้านแล้วก็รอติดตามวงมีนอยู่ชวนร่วมให้กำลังใจนักกีฬา
ครับผม ครับผมก็สำหรับใครๆอ่าใครทุกๆคนนะครับที่อ่าเป็นคนไทยเนอะแล้วก็แบบว่าอยากจะให้ทุกคนแบบส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมนักกีฬาทีมชาตินะครับขอให้ทุกคนแบบว่าส่งกำลังใจคอยเชียร์คอยอ่าสนับสนุนทีมชาติไทยนะครับขอให้คว้าเหรียญทองกันมาเยอะๆนะครับในศึกซีเกมนี้นะครับครับผม
ค่ะเดี๋ยว insert นี้ค่ะ insert วิดีโอ
ได้ครับได้